เธอช่วยแม่ขายข้าวมันไก่ นอนลงนอนลงนอนลง นอนนี่แหละนี่แหละ
เฒ่าเจ้าไหวอยู่บ่ ถ้าไหวก็เข้ามา ฉลองผัวซ้ำเศร้า
เธออยู่บางแค เธอช่วยแม่ขายข้าวมันไก่ เธออยู่หาดใหญ่ ช่วยยายขายข้าวขาหมู อยู่พัทยา ช่วยนาเธอขายสบู
เฒ่าร้องเพลงหยังอยู่นี้
่
เฒ่าคือบ่ไปเฮ็ดเรื่องมรดกให้ลูก
เออหัน โอ้ยลืมเลยได้แบบนี้นะ เดี๋ยวข้าซักกับสิเข้าไปในเมืองก่อนเด้อสะ
พาไปพามาเด้อจ้ะ
ไอ้โอเคโอเคโอเคไปไปไปก่อนถ่ายอยู่นี่เด้อ
จ้าจ้า
อันติดต่อโอนมรดกให้ลูกนะครับ
เชิญครับเชิญครับ
โอ้ย
มาติดต่ออย่างน้อ
โอ้ยมาอันติดต่อธุระเรื่อง ไอ โอนมรดกให้ลูกครับ
เอาเมียมานำอยู่บ่ครับ
บ่ได้เอามาแล้วมันยังเศร้าอยู่เนาะ
คันสั้นก็ไปเอาเมียมาก่อนไป
อ้าวเฒ่าคือมาเร็วแท้เฒ่า ไปไวมาไวนะเจ้านี่
โอ้ยสิบ่ให้ไปไหว้มาไหว้จังไดเนาะ เพิ่นบอกให้มาเอาเมีย ไปฮอดแล้วพัดว่า ให้ไปเอาเมียมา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 เฮา โอ้ยโอ้ยไปมาเอาบัดหามาเอายามกลางเว้นเนาะ เอานอนลงนอนลงนอนลง นอนนี่แหละนี่แหละ เรียบร้อยบัดนี้โอ้ยเดี๋ยวสิไปติดต่อเพิ่นซะก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
ไปเร็วมาเร็วเด้อเฒ่า
โอเคโอเค โอ้ย
ใส่ละครับเมียน่ะ
เมียก็อยู่เฮือนพู้นแหล้วครับ
โอ้ยไปเอามาใหม่ไปเอามาใหม่
ฮะ
เอามาใหม่
ไปเอามาอีก
ครับ
ไปเอาอีก
ครับ
โอ้ยตายเลย เอา เพิ่นบอกให้มาเอาอีกได้มือนี่นะบ่แล้วได้นี่นะ ให้มาเอาโอ้ยเดือนที่สองแล้วนี่นะ
ฮะ ให้มาอีกบ่ ปะซะปะ
โอ้สองรอบเลย ปวดเบิดขานี่ เดี๋ยวไปติดต่อกันเด้อเท่าเด้อ
พาไปพามาได้เท้า
เออโอ้เป็นยังไงเนาะรอบนี้เนาะ โอ้ยปวดขาดิ
ไปเอามาแล้วบ่เมียน่ะ
ไปเอามาแล้วครับ
อยู่ไส
อยู่เฮือน
เอาคอยบอกให้ไปเอาเมียมาไปเอาเมียมา
กันยังว่าไปเอามาแล้ว
เอามาแต่ไส
ไปเอามาสองเทื่อแล้วมื้อนี้นะ
โอ้โหไปเอามาใหม่ไปเอามาใหม่
โอ้ยสองรอบไปได้ตาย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 
เออไปจักสิบรอบคงสิคุ้มเดือนหนึ่งนะ
อีกแล้วเถ่าเอ้ยให้มาเอาอีกแล้ว โอ้ยคนแห่งเถ่าอยู่เนาะสามรอบแล้วมันคือบ่เนาะ
เท้าเจ้าไหวอยู่บ่ ถ้าไหวก็เข้ามา
โอ้ ตาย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  ไปสามรอบก็ให้ ลบมาสามรอบ โอ้คันรอบนี้คือสิบ่ไหวแล้วรอบนี้นะเดี๋ยวไป หาเพื่อนอีกแล้วก่อน รอบสุดท้ายแล้วแหละเท่าตานี่นะ โอ้บ่ไหวบ่ไหว
ไสละเมียน่ะ
เมียอยู่เฮือนพูดแล้วครับ
เอ้าก็ยังว่าบอกให้ไปเอาเมียมา
ไปเอามาสามรอบแล้ว มันโอ้ยมันเอาบ่ไหวเลยได้มื้อนี้นะ คันบ่มือใหม่พู้นแหละ มือใหม่เด้อจังสิเอาเมียมาก็ได้มื้อนี้ มื้อนี้บ่ไหวแล้วครับมื้อนี้บ่ไหวอีหลีมื้อนี้มาบ่ไหวสามเทื่อแล้วมื้อนี้นะบ่ไหว
โอ้ยมันคนละเอาแล้วนั่นน่ะนะ
สลองผัวซ้ำเศร้าเว้ย โอ้ โอ้ยสลองผัวซ้ำเศร้า สลองผัวซ้ำเศร้า